เอาละและทองคำนี้ครับยังแจกกันทุกเดือนต่อไปนะเพียงแต่ว่าเดือนหน้านะฮะก็จะแบ่งออกเป็น3กองดังต่อไปนี้นะทุกคนครับกองที่1นะฮะก็คือลุ้นทองรักษาสิทธิ์60คะแนนกันเหมือนเดิมนะเนี่ยนะครับ กองที่1นะเป็นเรื่องนี้นะครับ60เหมือนเดิมนะครับโอเค3รางวัลนะครับกองที่2กับ3นะฮะก็คือนี่ครับ เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็สร้างซูเปอร์สตาร์กันแบบนี้เลยครับทุกคนครับนี่เห็นไหมฮะนี่ครับ เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับที่ qualify เดือนแรกคือคำว่าเดือนแรกนี่คือบางคนอาจจะ qualify มาแล้วเนี่ยนะครับ8เดือน10เดือนได้หมดเนาะคือคนไหนก็ตามที่ qualify ซูเปอร์สตาร์นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็จะมีร่วมลุ้นนะฮะ ทองคำที่2เส้นนะครับส่วนคนที่ qualify ติดกัน2เดือนนะครับเราก็นับถอยหลังนะคือนับเดือนมิถุนายนนะคือเดือน6และเดือน5คนที่ qualify เดือน6เดือน5ก็จะร่วมลุ้นในกองที่2เพิ่มเป็นต้อง4เส้นนะครับ qualify ติดกัน3เดือนคือเดือน6 5 4นะฮะ3เดือนติดกันนะครับก็จะลงอีก6 2เป็น6เส้นนะครับเรียกได้ว่านั่นคือสำหรับการเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ และสำหรับคนที่สร้าง ซูเปอร์สตาร์นะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อเราลงไปช่วยทีมของเรานะครับให้เป็นซูเปอร์สตาร์ นะครับเราก็จะเท่ากับว่าเราสร้างซูเปอร์สตาร์ใช่ไม่ใช่นะครับถ้าท่านมี1รหัสติดตัวนะครับลุ้นทันทีครับ1รางวัลนะ ถ้าคุณมี2รหัสติดตัวหรือ2สายงานก็ได้เนี่ยนะครับไม่เป็นต้องติดตัวถ้าเป็น2สายงานขึ้นไปนะก็จะรับ2รางวัลอ้าวพี่นิ้งครับนี่แปลว่านะครับเกิดผมมีอยู่สายงานเดียวที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยฮะคนนี้ต้องเป็นลูกติดผมใช่ไหมใช่ครับเป็นหลานได้ไหมครับไม่ได้ เป็นได้ไหมไม่ได้ครับต้องเป็นติดตัวนะถ้ามีเพียงแค่1คนนะแต่ถ้ามี2คนขึ้นไปมีตั้งแต่ขึ้นไปนะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกติดตัวนะเป็นหลานเป็นเหลนได้เลยนะ2สายงานนะครับ3สายงานก็ได้ลุ้น3เส้นนะครับ4สายงานลุ้น4เส้น5สายงานลุ้น5เส้น6สายงานลุ้น6เส้นนะครับ เรียกได้ว่าก็จะมีทองคำอย่างมากมายแล้วครับที่มาให้ท่านลุ้นกันเลยเต็ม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  ในขณะนี้ทุกคนครับ นะฮะแต่สำหรับทีมงานนะครับที่ กำลังลุ้น4สายงานอยู่นะครับ4สาย5สายนะครับจะต้องมีอย่างน้อยที่สุดทั้ง2ซีกนะหมายความว่าอย่าง4เนี่ยก็คือสาย2ขวา2ใช่ไหมสาย1ขวา3ก็ได้สาย3 1ก็ได้หรืออย่าง6สายงานนะครับ อย่าง6สายงานนะครับนี่นะฮะ นะครับสายงานนะครับสาย3ขวา3ก็นับได้สาย2ขวา4สาย4ขวา2ก็นับนะครับสาย1ขวา5ก็นับสาย5ขวา1ก็นับนะครับต้องมีอย่างน้อยสุด1สายงานนะในฝั่งหนึ่งนะฮะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็น0ข้างหนึ่งได้ไหมไม่ได้นะครับจะต้องมีอย่างน้อยสุด1สายงานนะครับโอเค และ กลไกอันนี้แหละนะครับที่จะช่วยคุณเติบโตอย่างมหาศาลนะครับ เพราะไม่ใช่แค่คุณเป็นได้ แต่คุณยังสามารถจะช่วยเหลือทีมของท่านนะครับ เกิดขึ้นได้ด้วยนะดังนั้นมันจึงเข้าข่ายนะครับทวีคูณได้นะคือเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็สร้างซูเปอร์สตาร์นะครับอันต่อไปนะครับสำหรับ top performer นะครับก็คือคนที่มี CV จาก Gen 1 สูงสุดนะฮะซึ่งจะนับทั้งไม่ถึงว่าไม่ได้นับยอดส่วนตัวของเราเนาะแต่นับยอดลูกทีม Gen 1 สูงที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Gen 1 อะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะเป็น Gen 1 ลูกทีมใหม่ก็นับลูกทีมเก่าก็นับนะครับลูกทีมใหม่ Silver ก็นับแพลตินัมก็นับ Emerald ก็นับ Diamond ก็นับลูกทีมเก่ารักษายอดก็นับนะฮะนั่นคือเรานับจาก Gen 1 ทั้งหมดนะครับจาก CV เนี่ยนะครับส่วน Top Sponsor นะครับจะนับเป็นจำนวนคนนะครับก็คือ Gen 1 รายใหม่มากที่สุด เมื่อกี้นี้ Top Performer เนี่ยรายเก่านับไหมนับด้วยนะ แต่ Top Sponsor ล่ะรายเก่านับไหมรายเก่าไม่นับนะครับจะนับเฉพาะรายใหม่เท่านั้นแล้วเราก็จะนับเฉพาะคนที่ผลงานในเดือนใดๆนะฮะเช่นตอนนี้เนี่ยคือเดือนมิถุนายนใช่ไหม1ถึง30มิถุนายนนะฮะ เขาดูว่ามีใครที่เป็นคนสมัครใหม่เข้ามาบ้างเอ้าพี่ลิงครับถ้าเกิดเขาเป็นสมัครมิถุนายนเนี่ยเขาสมัครเดือนเมษาได้ไหมไม่ได้ครับถ้าเดือนเมษาต้องไปรอลุ้นว่าเขาเป็น top performer ใหม่เพราะฉะนั้นนับคนเก่าด้วย แต่ top นั้นคนใหม่เท่านั้น จึงจะนับได้เนี่ยนะครับ แล้วก็นับคนที่มี Gen 1รายใหม่มากที่สุดนะฮะตั้งแต่หน่วย Silver ขึ้นไปครับ